FC
FC ครับ
พี่ลำแล้วเหรอครับ
ยังค่ะ
อืม
เพื่อนบอกว่ามันร้อนรอให้อัน ข้าเจ้าบอกว่ามันกล้องมันถ่ายมันได้มันร้อนค่ะ
โอ
อ๋อ้
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเขาออกมาลำค่ะมา ขอยอดไลค์ค่ะมาลำขอยอดไลค์ตอนนี้มันขึ้นไปยังไม่ถึงนั่นเลยต้องได้ให้ได้ยอดก่อนถึงจะลำค่ะ
ครับ ครับ ช่องอะไรครับ
ฝากช่องด้วยนะคะช่องสาววินเทจกกอก
อะไรนะครับ
สาววินเทจกกอก
สาววินเทจกกอกนะครับ
สาววินเทจกกอก
เดี๋ยวสักพักให้แดดมันครึมๆนิดนึงก่อนเดี๋ยวจะออกมาลำค่ะ
ครับครับ ครับมันร้อนจริงครับวันนี้
ค่ะใช่
นี่ร้อน
ชุดสวยเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
รถแปลกมาอีกแล้วครับตอนนี้ พี่อ๋อชอบมากครับตอนนี้ คันไม้คันมือเลย เมืองซุ่มก่อนไปเมือง
เป็นพี่แสนนั่นนี่
เอาพี่อ๋อตั้งหัวให้หน่อย ตั้งหัวให้หน่อยนะ
เดี๋ยวถ่ายจบก่อน
เขื่อนเลย นะครับน่าจะเป็น FC นะครับมาถ่ายรูปมีกล้องมาด้วยนะครับ
กล้อง
รถมาจอดหน้าบ้านลุงเลย แล้วก็เอา กล้องใหญ่นะครับไปถ่ายปู่ ปาริจิต แล้วเข้าไปคุยพี่ถ่ายหน่อยมุมเถอะ ว่าถ่ายหลายๆมุมนะ
ได้ครับ
ว่าไปถ่ายหลายๆมุม ภาพมันงามอยู่ด้วย
พอดีอันที่รถไกลมาที่บ้านโคกอกที่เป็นเขานี่บ่ครับนี่
แม่นครับ
โอ้
มาแต่ใส่เนาะ
มาแต่สารคาม
อ๋อสารคาม พี่น่าจะเป็นช่างภาพนะครับเพราะว่ากล้อง อย่างรู้เลย กล้องอย่างดีเลยนะ
แพงกว่า
<laughs>
ผมก็เรียกชอบเหมือนกัน
ว่าอยู่เมฆมี skill การถ่าย กล้องน่าจะคล้ายๆของโกโกไลท์นะครับเนี่ย
ตัวนี้ตัวใหญ่ครับคุณเฟ
แดดร้อนเราก็ไม่กลัวนะครับ โอ้โหหลักแสนนะกล้องตัวนี้ ดูนะครับ skill การถ่ายภาพ
น่าจะเป็นช่างมืออาชีพ
เข้าร่มเราเข้าร่มนะ น้องเมฆบอกน่าจะเป็นมืออาชีพนะครับมา ขี่รถผ่านเนาะเพราะว่าขี่รถผ่าน นี่หลังรถยางคนหลวงคนหลวงสติ๊กเกอร์
คนหลวง
มาก็จอดหน้าบ้านลุง ถามว่า ตรงนี้ใช่บ้านกกอกไหมนะที่เป็นข่าวนะเมื่อกี้
บริเวณหน้าบ้าน
มันเก็บหลายมุมเลย ถ่ายทั้งมือถือเนาะ
ช่างภาพเขาจะรู้ครับมุมมีมุม
โทรศัพท์อีก
ถ้าถ่ายผ่านทั้งหลังเนี่ยมันจะเห็นภาพคดเคี้ยวขององค์ปู่ครับ
เลข8เนาะ
ครับ
เลข8
เห็นภาพเต็ม นี่นะครับฝั่งนี้ก็ เตรียมขนย้ายไปนะครับ ก็มาเก็บของนะครับเหลืออีกไม่เยอะนะครับ อีกนิดเดียวก็ เอาไปต่อเติมบ้านที่ยกไปเมื่อเช้านี้ครับ
พี่อ้อ
บ้านพี่อ้อเต็มร้อยนะครับ
สูตรแดดดีกว่าที่เนี่ย มาตรฐาน
แดดนี่แดดเผาเลยเนี่ย
ทีมงานของในลูกป้ากำไสนะครับ ดู skill การถ่ายนะครับ มีนั่งถ่ายด้วย
สวัสดีครับ
ย่อเต็มที่เลย
ทำอะไรกันครับเนี่ย
เพิ่งมาเหรอครับพี่เพิ่งมา เมื่อเช้ามาทันไหมครับ
ไม่ทันเลยฮะเดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวนางรำกำลังจะมา เดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์ถ่ายละ
ครับ
ลูกพี่แอนบ่
ไม่เห็นว่า
หัวสูงเหรอ
ไม่เป็นคนในหมู่บ้านกกอกนี่แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวเพื่อนมา
พี่ที่แต่งตัวสวยๆเมื่อกี้นะครับ
ใช่แต่งตัวสวยๆเมื่อกี้นี้
แกบอกว่าให้แดดมันบางลงก่อน
อ่า
เดี๋ยวแกก็มาลำ
นั่นแหละเดี๋ยวเรารอดูนะฮะ
ได้หลายช็อตไหมพี่
<laughs> ได้อยู่ครับ
ได้เยอะนะครับ
แต่ว่า
งามบ่
มันแสงมันหลายโพด
เสียงหลายพอดี
มันต้องประมาณช่วง เช้ากับไอ้หัวค่ำเนาะครับ
แม่น จัก2-3 โมง
โอ้ยมืออาชีพนะครับนี่
อันนี้จะเป็น มืออาชีพเนาะ
มืออาชีพครับ ถ้ารู้แดดรู้อะไรนี่ก็
รู้แสงด้วย
อาชีพเลย
นี่ครับน้องเมฆให้ความรู้เพราะเมฆก็เล่นกล้องเหมือนกันนะครับ
ผมก็ ฝึกมาเหมือนกันครับแต่ว่าถ้าเก่งจริงๆก็เป็นพ่อเจมมี่ พ่อเจมมี่เป็นคนเทรนเป็นคนสอนให้ผมนะครับ
เปิดร้านเนาะ
ครับอยู่บ้านก็เปิดร้านครับ
หากิน
ถ้าสนใจได้มีนะครับมีอัดรูปนะครับ
อยู่นี่อาจได้หรือยัง
อัดรูปใส่กรอบส่งไปที่บ้านก็ได้ครับ
มีทำหรือยังอ๋อส่งไปบ้าน อนาคตเนาะถ้าโควิดหายคนมาเยอะแน่ตรงนี้
ครับก็น่าจะมีโครงการครับ
ขยายสาขามาที่กกอกนะครับสวยซูโย
ครับผม มีเครื่องมือครบเลยอยู่บ้าน แต่ว่าก็
เคยไปเทื่อนึงแต่ว่าไม่ได้แวะจอดหน้าบ้านสิเราไปต่อ
พี่ไปแล้วเหรอครับไอ้ภูมิมโนรม
ไปแล้ว สวยนะว่าสวย ไปอยากเบิ่ง สีดำๆเนาะ สีกรมบ่
ครับสีออกน้ำเงินสีฟ้าน้ำเงิน
น้ำเงิน น้ำเงินฟ้าเข้มๆสวย
ครับสีเข้ม
สวยมากนะภูมโนรมที่ มุกดาหาร
มุกดาหารก็มีที่ท่องเที่ยวหลายที่นะครับ
เมฆนี่เป็นคนมุกดาหาร
ถ้าเป็นคนมุกดาหารครับเป็นคนมุกดาหารแท้ๆนะครับ
แท้ๆเลยเนาะ นึกว่าชลบุรีเห็นป้าย
ชลบุรีนี่ป้ายชลบุรีเพราะว่าไปออกรถอยู่ที่นู่นไปทำงานอยู่นู่นแล้วไปออกรถอยู่นู่น
แต่ถ้าเป็นเมืองชลแล้วจะเป็นรถซิ่งนะครับแถวนั้น
ครับเป็นรถซิ่ง
<laughs> ทีมงานรถซิ่งนะครับชลบุรี
พอดีทำงานโรงงานแล้วมันออกง่ายช่วงนั้นก็เลยออก ทางนู้นเขาก็จะง่ายกว่าทางนี้
ส่วนมากเห็นถ้าแต่งซิ่งจะเป็น D-Max
ครับไออีซูนี่เยอะครับ
เป็นคนชอบ
ดีแม็ก
โอเคนะครับบรรยากาศประมาณนี้ช่วง เที่ยงเที่ยงเป๊ะเลยครับตอนนี้
โอ้โหเจียงเปนี่ดู
<laughs> อ๋อแดดไหม
เด็ด คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดี
แดดจ้าจริงๆครับ
จ่าเอ็ม
ครับ
ถ้าเกิดจะส่งของมาที่นี่ส่งมาทางไหนได้คะ ที่จะส่งแบบเป็นของมาเป็นลัง
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ๆทางรถอะไรมาส่งไม่ได้